ขณะที่การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้เผยแนวทางการจัดการแข่งขันกีฬามอเตอร์สปอร์ตของไทยนะครับให้มีการสนับสนุนวัคซีนให้กับนักแข่งและก็บุคลากรมากกว่า สี่ร้อย ชีวิต พร้อมไฟเขียวอนุมัตินะครับให้จัดการแข่งขันจักรยานยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทยประเดิมสนามแรก สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ครับ ความเคลื่อนไหวนะครับจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทยที่ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ครับล่าสุดนะครับได้รับการอนุมัติจัดการแข่งขันโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยก็เดินหน้าสนับสนุนวัคซีนให้กับบุคลากรในวงการมอเตอร์สปอร์ตกว่า สี่ร้อย คนครับเพื่อให้กีฬาอาชีพที่ได้รับผลกระทบสามารถกลับมาจัดได้อีกครั้งอย่างปลอดภัย นายก้องศักดิ์ยอดมณีนะครับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยที่ผ่านมาทางกกทนะครับก็ได้สนับสนุนการจัดมหกรรมกีฬาระดับโลกภายใต้มาตรการ New Normal ครับโดยนานาชาติให้การยอมรับประเทศไทยเป็นมาตรฐานต้นแบบจัดการแข่งขันกีฬานะครับภายใต้มาตรการสาธารณสุขที่เข้มงวดปัจจุบันครับในหลายจังหวัดก็เริ่มจะกลับมาแข่งขันกีฬาได้อีกครั้งนะครับโดยจำกัดจำนวนผู้ชมครับทุกการแข่งขันต้องผ่านการเห็นชอบจากสบคที่ให้ความสำคัญทางด้านสาธารณสุขเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ โดยการจัดการแข่งขันรถจักร นะครับแต่ในการกลับมาจัดครั้งนี้ครับ ก็ได้อนุญาตให้จำกัด ผู้ชมในสนามครับแล้วก็เว้นระยะห่างครับตามแนวทางจังหวัดของบุรีรัมย์โดยเบื้องต้นครับในสนามแรกก็สามารถให้เข้าชมได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุสนามครับเน้นมาตรการความสาธารณสุขเนี่ยเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับนักแข่งทีมแข่งบุคลากรที่เกี่ยวข้องจะต้องผ่านการรับวัคซีนตามข้อกำหนดครับโดยเป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาอย่างน้อยหนึ่งเข็มหรือว่าซีโนแวคสองเข็มครับตามประกาศของสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ครับทั้งนี้ครับการแข่งขันก็จะประเดิมสนามแรก สิบเจ็ดถึงสิบแปด กรกฎาคมนี้ครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความเคลื่อนไหวของข่าวกีฬาในรอบดึกที่นำมาฝากคุณผู้ชมในช่วงนี้ครับ
ค่ะขอบคุณคุณต๊อบวาทิตด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครบถ้วนนะคะสำหรับ ที เอ็น เอ็น ข่าวดึกค่ำคืนนี้ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม